ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช๊อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่า หลายคนอาจคิดว่าการกินโยเกิร์ตตอนเช้าและจะทำให้ท้องเสียหรือทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นซึ่งประเด็นในส่วนนี้ก็มีความคลุมเครืออยู่ไม่น้อยหลายคนยังสงสัยว่าการกินโยเกิร์ตตอนเช้านั้นดีต่อสุขภาพจริงๆหรือไม่จะเป็นอาหารสำหรับลดน้ำหนักหรือจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นถ้าอยากรู้ข้อมูลที่ถูกต้องว่าตกลงแล้วการกินโยเกิร์ตในตอนเช้านั้นมีประโยชน์จริงๆหรือไม่ถ้าอยากรู้เราไปดูข้อมูลกันเลยครับ 1. กินโยเกิร์ตตอนเช้าลดความอ้วนง่ายขึ้นไมเคิลแซมัวนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทนเนสซีเผยผลวิจัยที่พบว่าอาสาสมัครที่กินโยเกิร์ต3มื้อต่อวันมีแนวโน้มลดน้ำหนักได้มากกว่า 22% และลดไขมันในร่างกายได้มากกว่า 61% เมื่อเทียบกับกลุ่มอาสาสมัครที่ไม่ได้กินโยเกิร์ตเลยสักมื้อซึ่งนักวิจัยก็อธิบายว่าโยเกิร์ตเต็มเปี่ยมไปด้วยโปรตีนช่วยให้ร่างกายรู้สึกอิ่มอยู่ท้องอีกทั้งปริมาณแคลเซียมที่สูงในโยเกิร์ตยังช่วยในกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกายอีกด้วยแต่ทั้งนี้เราควรเลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติและผสมผลไม้สดๆอย่างเช่นเนื้อส้มแอปเปิ้ลกล้วยหรือผลไม้ชนิดอื่นเข้าไปในโยเกิร์ตด้วยเพื่อให้ไฟเบอร์ในผลไม้เติมเต็มความอิ่มในท้องของเราได้มากขึ้น 2. กินโยเกิร์ตตอนท้องว่างแก้ท้องผูกได้ ในโยเกิร์ตมีวิตามินและเกลือแร่อยู่หลายชนิดด้วยกันทั้งวิตามิน B วิตามิน D และแคลเซียมแถมยังมีโพรไบโอติกอยู่มากซึ่งในการศึกษาก็พบว่าวิตามินและเกลือแร่ในโยเกิร์ตเหล่านี้มีส่วนช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ช่วยแก้อาการท้องผูกช่วยป้องกันอาการลำไส้อักเสบและช่วยป้องกันอาการท้องเสียได้เพราะโพรไบโอติกในโยเกิร์ตจะช่วยต่อต้านแบคทีเรียชนิดไม่ดีในขณะที่ช่วยเสริมกำลังแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ได้และหากกินโยเกิร์ตตอนท้องว่างร่างกายก็จะดูดซึมประโยชน์ดังกล่าวของโยเกิร์ตได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุดโดยเฉพาะกับคนที่มักจะมีอาการท้องผูกถ่ายยากลองกินโยเกิร์ตเป็นอาหารเช้าดูแต่สำหรับคนที่ถ่ายหนักยากมากอาจต้องลองกินโยเกิร์ตติดต่อกันอย่างน้อย 3-5 วันเพื่อร่างกายได้ปรับสมดุลซะก่อน 3. ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ ในกรณีที่กินโยเกิร์ตเป็นประจำระบบลำไส้ของเราจะได้รับการปรับสมดุลพร้อมทั้งคอยเสริมทัพให้แบคทีเรียชนิดดีในลำไส้มีความแข็งแรงต่อเชื้อก่อโรคใดๆมากขึ้นซึ่งข้อมูลนี้ก็มีงานวิจัยจากฝรั่งเศสมาช่วยยืนยันด้วยว่าคนที่กินโยเกิร์ตค่อนข้างบ่อยจะช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ได้ครึ่งต่อครึ่งเมื่อเทียบกับกลุ่มอาสาสมัครที่กินโยเกิร์ตไม่บ่อยหรือไม่กินโยเกิร์ตเลยทั้งนี้นักวิจัยก็ยังแนะนำมาด้วยว่าควรกินโยเกิร์ตในมื้อเช้าเพื่อร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์จากโยเกิร์ตได้อย่างเต็มที่และควรเลือกกินโยเกิร์ตรสธรรมชาติกับผลไม้น้ำตาลต่ำๆเช่นแอปเปิ้ลกล้วยหรือแก้วมังกรเป็นต้น คราวนี้ก็คงพอจะทราบกันแล้วนะครับว่าการกินโยเกิร์ตตอนเช้าดีต่อสุขภาพแค่ไหน ดังนั้นมื้อเช้าก็ควรจะมีโยเกิร์ตเป็นส่วนประกอบด้วยเพื่อสุขภาพที่ดีและลำไส้ที่แข็งแรงนะครับโดยหากคลิปนี้มีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยซึ่งสำหรับคนที่ชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ